สวัสดีนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ roam fishing TV นะครับ วันนี้อากาศดีนะครับน้ำสวย ก็เดี๋ยวมาตกหมึกกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าน้ำใสแค่ไหนนะครับ นี่นะครับเห็นพื้นเลยนะ ตอนนี้เป็นช่วงน้ำลงครับ เดี๋ยวมาดูหมึกกันครับแต่ว่าเต็กเล้งเยอะนะครับ เดี๋ยวมาลองขุดกันดูครับเพราะว่าตรงนี้ผมเคยได้หลายครั้งมากครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ โอเคนะครับไม้แรกนะครับ มีตัวนะ คราบหมึกดำเลยครับเมื่อกี้จับแล้วไม่อยู่ ไซส์ก็พอตึงมือครับ ไม่ใหญ่มากครับ มีพวกลูกกระมงครับ น่าจะเป็นแข้งไก่นะตัวเล็กครับ นี่ครับแต้มแรกครับ โดนนะ โดนอีกแล้ว แข่งไก่อีกแล้วนะครับ โดนอีกแล้ว ได้อีกแล้วนะครับ ลั่นครับตัวนี้ติดข้างแก้ม ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ จบทริปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้ไม่กี่แต้มนะครับ ก็เน้นสนุกนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ